สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมารีวิวเหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นคุ้มภัย จากวัดโพธิ์ใหญ่ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีที่ออกก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้ง จะมีสามเนื้อ นะครับ ก็มีกะไหลทองกะไหลเงิน แล้วก็เนื้อ ทองแดงลมดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายาก อีกเหรียญหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเนื้อกะไหลทองที่ทางร้านเราเอามารีวิวนะครับ เปิดกล่องดูนะครับ ก็ จะเป็นเหรียญองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทรงครึ่งองค์นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ แล้วก็มี ใบโพธิ์นะครับ ต่อโค้ดใบโพธิ์เอาไว้นะครับ อันนี้เราออกจากกล่องแล้วนะครับ เหรียญก็เป็นรูปไข่นะครับ สีทองกระไหลทองมาสวยงามคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าคุ้มภัยกันคุณไสยนะครับ แล้วก็มี ชื่อวัดนะครับ วัดโพธิ์ใหญ่ แล้วก็ปีที่ออกนะครับ เนื่องจาก เหรียญนี้นะครับ ออกมาเป็นจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย บอกตรงๆเลยว่า ในพื้นที่ หาแทบไม่เจอแล้วเหมือนกันนะครับเรามาดูส่องดูนะครับ คมชัดนะครับ สวยงามมากนะฮะเหรียญนี้ เนื้อที่สามารถพบเจอนะครับ เป็นจำนวน มากนะครับ ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่ที่พบเจอบ่อยนะครับก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ แต่เนื้อที่พบเจอน้อยมากๆนะครับ ก็จะมีเนื้อกะไหลเงินแล้วก็เนื้อกะไหลทองนะครับ สอบถามที่วัดแล้วก็ไม่มีเหลืออยู่นะครับมีแค่โชว์อยู่ในตู้นะครับตู้โชว์แค่หนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ สองด้านหลังนะครับคำว่าคุ้มภัยกันคุณไสยนะครับแล้วก็มียัน นะครับ ดูด้านหน้ากันชัดๆนะครับ โค้ดใบโพนะครับเหรียญนี้ตอกชัดเจนนะครับ เหรียญนี้ก็มีกระเทาะนิดนึงนะครับมีกระเทาะนิดนึง ก็เป็นก็เป็นแผลกระเทาะมาจากวัดมาจาก เดิมอยู่แล้วนะฮะ เหรียญนี้ทางร้าน กว่าจะได้มาก็ใช้เวลานานมากนะครับในการ ที่จะ หาเช่านะครับเนื่องจาก หาผู้ที่มีเหรียญเนื้อนี้น้อยมากเลยนะครับในพื้นที่ก็หาไม่ได้นะครับ ซึ่งช่วงที่ทางวัดออกเหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับก็ได้ฟังมาว่าก็มีลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ลูกหาจากพื้นที่ต่างจังหวัดจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้เช่าไป เป็น จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่คนพื้นที่เนี่ยก็ ไม่ค่อยจะได้สนใจเท่าไหร่นะฮะทำให้เหรียญรุ่นนี้จำนวนมากนะครับถูกเช่าไป ต่างพื้นที่นะครับรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับ จริงๆแล้วมีเหรียญ รุ่นที่สองรุ่นที่สามออกมาด้วยนะครับ ก็ยังสามารถหาเช่าที่วัดได้นะครับในตอนนี้แต่ว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับที่ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ไม่สามารถหาเช่าที่วัดได้แล้วนะครับ ทางร้านก็มีสองเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่ง ผมก็ได้เลี่ยมแขวนคอเอาไว้นะครับอันนี้คือ แบบที่ได้เลี่ยมไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกของวัดโพธิ์ใหญ่ ของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกด ติดตามฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับทางร้านก็จะหาเหรียญมารีวิวให้ชมกันอีกครับขอบคุณมากครับ